เอาเล่นลาวเอาเล่นลาว map ใหม่เล่นลาว Anime Journey ไม่ใช่จอนดี้นะงั้นวันนี้ผมจะพาไปหาลุงปื๊ดหรือว่าบางปื๊ดที่เรารู้จักอันนี้เป็นเรื่องราวของบางปื๊ดสมัยหนุ่มๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาผ่านศึกอะไรกันมาบ้างไปดูกัน let's go และนี่ก็คือหน้าตาบางปื๊ดสมัยหนุ่มๆและเขาแต่งตัวอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาคือเทพเจ้าสมัยก่อน บังมาแล้วสวัสดีน้องๆทั้งหลายอยู่กับบังปื๊ดสมัยหนุ่มๆนะจ๊ะเดี๋ยวบังจะมาเล่าให้ฟังว่าบังเนี่ยผ่านอะไรกันมาบ้าง map นี้เนี่ยบังเนี่ยต้องไปฟาร์มเวลก่อนแต่ก่อนหน้านั้นบังต้องมีพลังก่อนฮะเราต้องเข้าไปสุ่มพลังกันก่อนและนี่บัง dash ได้ด้วยเป็นไงเท่หรือเปล่าเท่กว่าไอจอนดี้กับเกเรซินอีกบังเข้ามาหาหมอเพื่อให้หมอเนี่ยมาหาพลังบังงงไหมไม่งงเนาะโอเคสุ่มเลยละกันบังมี1 spin เนี่ยสุ่มไปเลยบังได้อะไรโอ้ยบังได้พลังของบีดเนี่ยแขนบังเปลี่ยนไปหมอมันใส่อะไรกูหรือเปล่าเนี่ยและแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยมี accessory และก็นี่สามารถอัพ stat ได้ด้วยบังก็เลยอัพ power ไปก่อนเลยเพื่อใจหมัดบังเนี่ยมันแรงๆไงชกไปทีนึงความเกเรเนี่ยพุ่งออกมาเลยตอนหนุ่มๆเนี่ยบังรับจ้างต่อยคนนะยิ่งกว่าโฟคิงอีกโฟคิงนี่ชิดซ้ายเลยเนี่ยบังรับจ้างเลย ได้วันละ500จะมัดจะมวยจะหำอะไรก็เข้ามาบังก็ใส่หน้าเลยบับบับบับนี่บังนี่เรียนมวยไทยมาก่อนไปเรียนที่เกาะสมุยทำไมกูต้องไปเรียนที่เกาะสมุยเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกันเลย <laughs> แล้วบังก็หวดหวดเลยบังแดดหลบแบบดิจิตอลได้ด้วยนะบอกให้แต่ตอนนี้บังเหนื่อยแล้วบังต่อยได้3 ทีบังเหนื่อยแล้วนี่ขนาดตอนบังเป็นวัยรุ่นนะเนี่ยแต่มันเหนื่อยง่ายจังว่าสงสัยยังไม่ได้แดกน้ำท่อมไงสมัยนั้นต้องกินน้ำท่อมก่อนหลังจากซดน้ำท่อมมาแล้วบังก็ต่อยคนตายไปจาก6 คนแล้วตอนนี้และนี่ก็คนสุดท้ายแล้วที่เขาจ้างบัง บัง level up ล้วนๆเลยตอนนี้บังเลเวล6แล้วโอ้ยสุดยอดไปเลยบังร้อยแรงแกหุกเลยอย่าลืมอัพ stat ด้วยนะบังนะบังต้องอัพ stat ก่อนนี่ได้มา12 point ลง power ลง stamina ด้วยบังจะได้มีความแข็งแกร่งไงต่อยได้นานขึ้นตอนนี้บังชกจนบังเนี่ยมี skill E แล้วนะสามารถชกคนนี่ออกเป็นเลเซอร์ได้ด้วยโคตรเท่เลยบัง <laughs> เฮ้ยพลังนี่ทำไมมันเท่จังวะเฮ้ยดูดิต่อยคนเนี่ยลอยเลยต่อยเป็นลมออกไปเลย และเหมือนเดิมบังก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเพราะว่าเลเวลเกมนี้เนี่ยมันจะทำให้บังแข็งแกร่งขึ้นถึงบังจะไม่ใส่เสื้อผ้าแต่บังนี่อึดถึกทนอยู่เลยไม่ต้องแปลกใจ ตอนนี้บังไปใส่โค้ดส่วนลดพิเศษมากับหมอคนนี้ก็บอกว่าเราสามารถเปลี่ยนพลังได้55 รอบโอ้ยสบายกูละทีนี้มาลองดูกันดีกว่าว่าบังจะดวงดีหรือเปล่าเปิดมาโอ้ยได้เหมือนเดิมทุกรอบเลย <laughs> แม่งเอ้ยเอ้ยขอแดงๆหน่อยได้ไหมเฮ้ยอยู่ๆบังได้เป็นซามูไรแล้วเนี่ยได้เป็นนักดาบแล้วหมัดไม่ต้องดาบดีกว่านะบังว่าไหนลองดู skill ที่โอ้ ดาบไม่ใช้แต่ยิงพลังออกจากมือกูงงมากเลยอะไรวะเนี่ยไหนบังลองฟาร์มด้วยดาบดิโอ้ยดาบนี่ก็ฟันไม่ค่อยจะเข้ามานะเนี่ยโอ้สู้หมัดบังไม่ได้เลยหมัดใจเกเรบังอะดาบนี้มันไม่ใจเกเรเหมือนบังเลยดูดิฟันก็ไม่โดนอะไรวะเนี่ยดาบเนี่ยทำไมมันกังกังจังเลยอะ หนูว่าไหมบังใช้เงินที่ไปขโมยขี้ยางข้างบ้านก็มาซื้อ game pass เลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวดูนี่ game pass อะไรเนี่ย request มันบอกว่ามันได้รับ quest ให้ auto เลยเฮ้ยบังไม่ต้องเดินไปรับ quest อีกต่อไป โว้มันมีอย่างนี้ด้วยแล้วเนี่ย เสพ quest ถึงที่บังไม่รอช้าบังเอาเลยดีกว่าอย่างนี้เงินหลักเคียงก็มาแล้วเอาเลยดีกว่าซื้อไปเลยละกันบังไม่รีรอแล้วนี่เลยแล้วก็อย่าลืมซื้อ VIP บังจะได้เป็นวัยรุ่น VIP แล้วก็นี่ที่สุ่ม spin แบบเร็วๆบังสุ่มพลังได้ของหามอนมาของโจนาธานยังไงโจซาตานะ ไปดูดิบังจะใช้พลังหามอนได้แล้วโอ้ยโอ้นี่ โอ้ยบังว่ามันไม่ใช่โจนาธานแล้วบังว่าน่าจะเป็นลูฟี่มากกว่านะ <laughs> ดูจากทรงแล้วทำไมมือบังมันยาวได้ด้วยวะตอนนี้บังเริ่มแข็งแกร่งมากบังใส่เดียวกับคนแถวนี้ได้แบบสบายสบายนี่เดี๋ยวบังโชว์พลังแขนยาวให้ดูปาบเข้าไปนี่สามารถทัดขนไกลๆได้ด้วยจริงๆบังไม่ใช่อยากได้แขนยาวบังอยากได้ตรงนั้นยาวมากกว่า หมายถึงขาไง คิดอะไรกันเนี่ยบังเลิกต่อยคนมาต่อยโฮโลดีกว่านี่บังเพิ่งรู้เนี่ยว่าบังอยู่ในเมืองของบีเทมรณะว้าวบังอยากใส่กับโฮโลมานานแล้วบังเกลียดหน้าแม่งทำทรงยิงพลังมึงคิดว่ามึงนี่เป็นอุลตร้าแมนหรือไงมึงจะสู้กับพระบิดาบังปืนได้ยังไงเอาบังตายซะแล้วก็ไม่เท่าไหร่แล้วไอ้พวกนี้มันขี้หลุม บังใส่เดียวเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอหมัดลูฟี่ของบังนี่เป็นไงต่อยต่อยต่อยนี่ยับยับต่อยไข่มันเลยบังแม่งสูงเท่าไข่มันเอง บังว่าพลังของโจนาธานมันยังไม่น่าใช้ตอนนี้เลยบังกลับมาหาหมอสุดสวยเพื่อจะศัลยกรรมพลังบังใหม่อีกรอบบังก็สุ่มไปเลยได้แม็กมาเฮ้ยน่าจะเป็นพลังจากแบ็คโคเวอร์แน่เลยน่าจะใช้ไอตัวนักเลงอะบังวัยรุ่นนักเลงอยู่แล้วสบายบังอะไรเนี่ยไปเลยใช้ไปใช้มากูดูว่ากูเป็นเอสเหมือนกันนะเนี่ยเอสเนี่ยก็เป็นเพื่อนบังเหมือนกันในสมัยก่อนเนี่ยแต่มันตายไปแล้วบังไม่ได้ไปงานศพมันเลยตอนแรกก็ไปงานศพแล้วแต่เขาบอกไม่ให้เขาเพราะบังไม่ใส่เสื้อ งงเหมือนกันไม่รู้ทำไม map นี้สามารถซื้อคูณ2ให้บังเนี่ยฟาร์มเลเวลได้เร็วขึ้นด้วยบังเลยจัดมาสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันขอลองใช้บริการเขาหน่อยว่านวดดีหรือเปล่า หมอนวดหรืออะไรวะเนี่ยความฝันบังจะเป็นจริงแล้วบังจะได้แดกฮอลโลอบชีสนี่บังใช้พลังไฟอยู่ด้วยไง burn มาเลยแล้วก็จับแดกแม่งเลย <laughs> น่าจะอร่อยแน่ไอ้พวกนี้เนื้อมันแน่นๆอยู่ด้วยบังแดกฮอลโลหมดเมืองแล้วบังก็เลยจะมาแดกซามูไรเอ้ยไม่ใช่ไอ้พวกนักล่าวิญญาณพวกนี้ต่อบังต้องมาฟาร์มกับพวกนี้ต่อเลย แต่บังก็โดนฟันตายอีกแล้ว ตอนนี้บังใช้ skill R ได้ด้วยเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนี่ skill R ก็ไม่เหมือน skill E เลยแม่งพ่นไฟเหมือนกัน กูก็งงเหมือนกันมันทำมาทำไมวะเนี่ยดูดิ skill แม่งไม่ต่างกันเลย กูงงมากเลย ตอนนี้บังเนี่ยโอ้ยใช้ได้3 skill แล้วนะ แล้วบังก็ค้นพบ skill ใหม่ด้วย นี่ดู skill ใหม่กูก่อน นี่เปิดเนตรออกมา มีกระบองด้วยเมื่อกี้ และนี่บังสามารถขี่ไม้กวาดได้ด้วย บังนึกว่าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้บังไปขโมยมาจากเซเว่นเลยนะเนี่ย ตอนนี้บังฟาร์มกับบอสแล้วนะ แล้วบอสเกมนี้มันมีเวลาเกิดด้วยประมาณไม่ถึงนาทีอะเนี่ย นี่คือบอสไอ้ใบหัวโล้นเนี่ย หัวโล้นมันบังเลย แต่บังยังไม่หัวโล้นนะตอนหนุ่มๆเนี่ย มาหัวโล้นตอนแก่ไง แล้วบังก็ตายคาไม้กวาดเลย โอ้ยโคตรอนาถเลย มาครั้งนี้บังเอาจริงแหละ ตอนนี้บังเนี่ยเลเวล76เลยนะโอ้ยโคตรไกลเอาบังตายแล้วบังบอกจะเอาจริง มาครั้งนี้บังเอาจริง บังตบนี่บังตบด้วยไฟเนี่ยโอ้ยไฟโคตรโหดเลย และเลือดมันก็เยอะไปไหนก็ไม่รู้บังก็ตบไฟตายไปเลย โอ้เลเวลบังก็ขึ้นรัวๆตอนนี้เนี่ยบังเนี่ยต้องไปรับ quest ที่อื่นแล้วนะนี่เลยตรงนี้เลย ไหนขึ้นไปดูดินี่บังต้องมาสู้กับไอ้หัวแดงนี่บังไม่เคยรู้จักตัวละครบีดด้วยบังขอโทษด้วย บังมันเรียกว่าไอ้แดงแล้วกันมันเป็นญาติกับกูหรือเปล่าผมแดงเหมือนบังเลย แต่ skill มันก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกบังขี่รถไงมันตามบังไม่ทันดูดิมันต้องไล่ตามบังยิงก็ไม่โดนบังเนี่ยมีฮาคีราชันอยู่ในตัวบังหลบหลีกได้แบบดิจิตอลแต่ถ้าน้องๆคิดว่าแสงพลังของมันแยงตาเนี่ยน้องๆต้องใส่อันนี้เลยแว่นออกตัสที่ออกแบบมาเพื่อชาวเกมเมอร์ Roblox ที่จะช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอคอมและจอมือถือของท่าน แถมยังทนทานขนาดโยนออกไปดาวอังคารและกลับมาให้10ล้อชนยังไม่เป็นอะไรเลยสักนิด สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Facebook Oxstat ลิงก์อยู่ใต้คลิป สั่งซื้อตอนนี้อย่าลืมใส่ Code MAOKUMA เพื่อรับส่วนลด100 บาทกันด้วยนะจ๊ะ ถึงแสงมันจะแรงแต่พลังของพี่เนี่ยมันร้อนแรงกว่านะบางว่าโอ้ยบอกเลยนี่จะตายแล้วไอหัวแดงมันจะตายแล้วทำไมมันถึกจังวะเนี่ยบังว่ามันถึกเกินไปหรือเปล่าโอเค แต่บังคามันได้แล้ว ตอนนี้บังเลเวล100แล้วบังต้องไปเมืองอื่นแล้วเมืองต่อไปได้ข่าวว่าเป็นเมืองของโจโจ โอริโอ5 บาทหรือเปล่าบังว่าไม่ใช่โอเคบังมาคุยกับไอ้บ่าวนี้เลยมันพาบัง warp มาที่เมืองโจโจเลยโว้นี่เลยเนี่ยเมืองโจโจ ไหนขอดูดิที่นี่เนี่ยมีแต่คนใส่เสื้อผ้าทำไมมีแต่บังคนเดียวที่ไม่ใส่เสื้อผ้า คิดว่าเจ๋งอันนี้เป็น Stand อะไรเนี่ย คิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอบังไม่รอช้ารับ quest แล้วก็หนีเลยขี่รถนี้ขี่รถบังไงแล้วก็ตบเลยเนี่ยบังใช้ skill C skill V ได้แล้วนะเนี่ย skill V ของบังก็คือการต่อยรัวๆนะเอาไม้กระบองมาตบรัวๆเลย ตอนนี้บังฟาร์มจนเลเวล120แล้วบังใช้ได้ทุก skill แล้วเดี๋ยวมาดู skill อันนี้กันดีกว่า บังอยากรู้ว่า skill ไหนหรือว่าพลังของอันไหนเนี่ยมันเก่งกว่ากัน งั้นบังขอทดลองอันนี้ก่อน skill E ของมันคือพ่นไฟ skill R ก็ต่อยไฟ skill T ก็อันนี้เลยเอากระบองแล้วก็ทุบทุบทุบ skill C ก็ไม่ต่างกันก็ทุบเวียงเวียงเหมือนกัน skill V คือการเปิดไม้กระบองไฟออกมาอู้แล้วก็เอาไปไล่ตบคนอื่นได้มันจะเฟี้ยวเจ๋งขนาดนั้นเลยเลยบังว่ามันก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นนะดูดิไม่รู้ว่า skill อื่นมันจะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าโอ้ไม่เปลี่ยนเลยแต่มันเท่มากเลยเดินถือกระบองอย่างเงี้ยกระบองไฟซะด้วยโอ้ยยังตึงและแน่นอนพลังนี้สามารถขี่ไม้กวาดได้โอเคเดี๋ยวบังไปเปลี่ยนเป็นพลังอื่นดีกว่าบังได้พลังของโจโจฮามอนมาแล้วนี่ skill ของมันคือการกระโดดไกลได้ด้วยเอ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ย นี่มาดูพลังลูฟี่หมวกฟางนี่ skill R ก็ได้ปล่อยพลังฮามอนออกไปได้เฮ้ยมันเท่เหมือนกันนะเนี่ย skill T โอ้เนี่ยพุ่งขึ้นฟ้าได้เดี๋ยวมาดู skill C แล้วก็โอ้ต่อยรัวเฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ยพลังฮามอนเดี๋ยวมาดู skill V กันดีกว่าว่าเป็นยังไง น่าจะเป็นการเปิดออร่าฮามอนหรือเปล่า น่าจะใช่แน่นอนเลยมันต้องโพสท่าเท่ๆด้วยไหนมาดูดิ buff เข้าไปนี่ว่าโคตรเท่เลยท่ายังตึงเปิดแล้วน่าจะ buff อะไรต่างๆมาเพียบเลยน่าจะแรงขึ้นมากๆเลยนะน่าจะใช่เลยโอ้โคตรเท่พลังต่อไปที่ได้มาผมจำชื่อมันไม่ได้นะบังลืมชื่อมันไปแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดเกาะได้ด้วยทำให้บังถึกขึ้นอุ้ย skill มันตึงมากเลยนะตัวเนี้ยเอาดีๆมันก็ตึงนั่นเนี่ยถึงจะเป็น common ก็จะดูยิงพลังสายฟ้าออกไปได้ skill E สีแดง skill T สีฟ้า skill C สีฟ้าโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเปิดร่าง ultimate เป็นยังไงเปิดร่างของบังก็จะมีแขนอีกข้างหนึ่งงอกมาเป็นสีขาวนะบังว่ามันก็เท่นะเนี่ยเว้ยเหมือนเป็นโตเกียวกูลเลยและพลังก็น่าจะแรงขึ้นด้วยโอ้โคตรเฟี้ยวอย่างนี้แหละบังชอบโอ้พลังแม่งโคตรเท่เลย ทำไม common มันเท่ได้ขนาดนี้พลังต่อไปกันดีกว่ากับคาตานะโง่ๆที่สามารถ warp ได้เดี๋ยวมาดู skill ของมันกัน E ก็ยิงพลังเหมือนเดิมน่าจะมาจากบีดนะ โอ้ skill แม่งโคตรเท่ดูสามารถเหวี่ยงดาบได้ด้วยเฮ้ยเก่งเกินไปหรือเปล่านี่ common นะเนี่ย skill C ดูดิว้าวขึ้นดาบแล้วก็นี่เหวี่ยงดาบว้าว แต่มันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่และดูจากทรง <laughs> skill แม่งโคตรไกลเลยท่านผู้ชม skill V ของมันคือการเปลี่ยนรูปแบบดาบใหม่ซึ่งเป็นของใครนี่บังก็ไม่ทราบเพราะบังไม่ได้ดูบีดเลยพลังต่อไปเนี่ยเหมือนจะเป็นพลังลักกี้แต่ก็ไม่รู้มันลักยังไงมันวิ่งเร็วมาจากเรื่องอะไรบังก็ไม่ทราบอาจจะมาจากแบ็คโคเวอร์ก็ได้บังก็ไม่ได้ดูเหมือนกันแบ็คโคเวอร์ดูดิโคตรโกงเลยนะเนี่ยดู นี่คีรัวหรือเปล่าเดี๋ยวบังว่าพลังคีรัวแน่เลยหรือพลังก็อดเอเนลเฮ้ยมันเก่งเกินไปแล้วเฮ้ยมันจะตึงเกินเดี๋ยวมาดูพลัง ultimate ของมันกันดีกว่ารอ stamina บังแป๊บหนึ่งนี่เปิดร่างด้วยมีคัมภีร์อย่างนี้น่าจะมาจากแบ็คโคเวอร์ ใช่หรือเปล่านี่บังก็ไม่รู้แต่ว้าวโคตรเท่ตัวนี้โคตรตึงบังเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยพลังต่อไปเป็นของคูริลิน spoil เลยละกันนี่คือพลังสุดท้ายที่บังจะรีวิวเพราะว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น mythic บังสุ่มไม่ได้เลยบังเกลือชิบหายเลยแต่นี่ฮะพลังคูริลินมันต้องบินได้อยู่แล้วโอ้เท่เหลือเกินมาดู skill มันดีกว่าว่าเท่ขนาดไหนนี่ยิงพลังลงดินยิงหาใครก็ไม่รู้บังก็สาดพลังได้ด้วยนี่ skill T กันดีกว่านี่เลยดาวกระจายกงจักรว้าวโคตรเท่เดี๋ยวมาดู skill C งูนั่นใช่หรือเปล่าพลังคืนเต่ายังไงล่ะโอ้โคตรเฟี้ยวเลยเดี๋ยวมาดู skill V กันดีกว่าว่าเป็นอะไรอาจจะการเปิดออร่าธรรมดาหรือเปล่าอาจจะทำให้พลังมันเราแรงขึ้นอะไรเงี้ยไหนขอดูหน่อยตึงๆนี่ว้าวโคตรเท่เลยบังปืดเส้นทางของบังในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าบังไปสุ่มแล้วโอ้มันเกลือชิบหายเลยบังบอกให้โอ้กูหมดไป500กว่า Robux ก็ยังไม่ได้เลยบังบอกเลยโคตรตึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง maokuma ด้วยนะเพื่อให้บังปืดเนี่ยไป1 ล้าน sub ด้วยกันโอเคไหมท่านผู้ชมถ้าอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์กันเยอะๆละกันโอเคบังขอตัวไปก่อนละนะบังไปหาเสื้อผ้าใส่ก่อนละ bye bye
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป